สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจจันเดี๋ยวเดี๋ยวปิดอันนี้กล้องก่อน สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนค่ะ
ให้คนบนรถนับด้วยนะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะสวัสดีพี่ยูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกเพจครับสวัสดีครับลุงอู๊ดอีจันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงแพ็คโรงแพ็คกล่องกำลังใจนะครับเพื่อที่จะส่งมอบไปให้ลูกเพจที่สาม
สามจังหวัดชายแดนใต
จังหวัดชายแดนภาค้ใต้นะครับที่ได้มีการขอเข้ามาผ่านทางเพจอีจันนะครับแล้วก็มูลนิธิปวีนานะครับที่ได้ที่ได้ทำกล่องกำลังใจเฟสนี้เป็นเฟสที่สามแล้วนะครับลูกเพจครับตอนนี้กล่องกำลังใจที่อยู่ตอนอยู่ด้านหน้าลุงอู๊ดทั้งหมดวันนี้จะนำไปที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ขอให้ผู้ที่ลำบากอยู่กันในขณะนี้นะครับที่ได้ขอผ่านมายังเพจนะครับก็อดทนอีกนิดเดียวนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ถึงแล้วนะครับโดยลุงอู๊ดได้จัดรถบรรทุกสิบล้อขนาดใหญ่แล้วก็หกล้อขนาดใหญ่มาอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายส่งไปที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับลูกเพจครับ
ใช่ค่ะ โอเค ได้ ขอบคุณพี่อูนมากค่ะ นี่กำลังขนเลยเราขนจังหวัดไหนก่อนคะ
ไปเราเอานราธิวาสขึ้นก่อน
นราธิวาสก่อนโอเคนี่
นะครับนราธิวาสขึ้นสี่ร้อยห้าชุดนะครับแล้วเดี๋ยวต่อด้วยของปัตตานีนะครับ
ค่ะ เบน เบน เช็คไลฟ์ให้พี่หน่อยว่าเสียงดังหรือเปล่า
นับด้วยนะบอกคนเล็กนับด้วย
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ ตอบ ตอบกันหน่อยได้ยินหรือเปล่า นี่ค่ะ ก็คือ เราจะขน สามจังหวัดเลยนะคะ จังหวัดแรกนี่ลุงวุฒิกำลังขนก็คือจังหวัดนราธิวาส ส่วนส่วนอันนี้ส่วนอันนี้ อันนี้เคอรี่ เคอรี่เนี่ยมารับของทั่วประเทศค่ะ เคอรี่จะมารับของทั่วประเทศที่ที่ที่เข้ามาเมื่อกี้ เมื่อกี้มีถามว่าของชัยนาทมีไหมเอ่อของชัยนาทมีค่ะ ถ้าถ้ามีชื่อที่เราประกาศว่าได้นะ แต่ว่าชัยนาทเนี่ยก็คือ เอ่อเคอรี่จะเป็นคนมารับไป แต่ว่าของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งให้ถึงที่เลย ซึ่งตอนเนี้ยเรา เดี๋ยวเราลงไปวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ดูสีชมพูด้วยนะน้อง
ของจะไปก่อน พี่อู๊ดเนี่ยจะเอามาขนของไปก่อน เพราะว่าของจะตามของจะไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราตามไป เพราะว่าของจะไปช้ากว่าของก็เลยเดินทางก่อน นี่ที่เราเห็นนี่คือกล่องกำลังใจนะคะ
ต่อแถวไหม
กล่องกำลังใจ
ว่างเลย ต่อแถวไหมจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดิน
กล่องกำลังใจเป็นแบบนี้
ต่อแถวได้ไหมพอไหม
ในกล่องกำลังใจมีอะไรบ้าง มีข้าวสิบกิโล มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีปลากระป๋อง มีเอ่อสปาเกตตี้ มี เขาเรียกว่าอะไรมีนม มีกาแฟ อยู่ในนั้นนะคะ ก็คือสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แบบอย่างน้อยก็น่าจะสักประมาณสองสัปดาห์ละค่ะ ใครอยู่นราธิวาสอยู่ปัตตานีอยู่ยะลาแล้วเคยลงทะเบียนกับอีจันไว้รอนะคะตอนนี้เรามาขนของแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปหาวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่แหละค่ะตอนนี้เราขนของกันก่อน ก็ของจังหวัดนราธิวาสเนี่ยมีทั้งกล่องกำลังใจกับกล่องนมนี่กล่องนมอยู่ทางนี้ รวมกันก็ ห้าร้อยห้ากล่อง แล้วก็ทางนี้เป็นของปัตตานีกล่องนมปัตตานี ก็มีกล่องกำลังใจเหมือนกันของปัตตานีเนี่ยรวมกันสี่ร้อยห้าสิบกล่องนะคะ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบกล่องค่ะ ไปถึงสามจังหวัดเลยค่ะใครลงทะเบียนไว้รอกันรอกันก่อนนะ คุณรูละไอดาอยู่ปัตตานีรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลงไปค่ะวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้ค่ะตอนนี้ทุกคนกำลังเร่งทำงานแพ็คของให้ทันแล้วก็รีบส่งของค่ะ ของระยองเอ่อถ้ามีชื่อที่เราเคยประกาศไว้ว่าว่าได้รับนะคะรอสักครู่เคอรี่กำลังส่งไปค่ะวันนี้เคอรี่มารับกล่องกำลังใจ ส่วนนมเนี่ยเคอรี่จะมารับพร้อมกันในวันเดียวคือวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นใครขอนมที่ยังไม่ได้รอก่อนนะคะ เคอรี่จะมารับวันพรุ่งนี้ค่ะ
อ่าลุงวุฒิพาไปดูรถบรรทุกกัน
อารูทไปไปดูรถบรรทุกค่ะไปไปตามไปพี่อูตามไปเลยเดี๋ยวเดินตามไป
อ่ามาเลย มาเลย
ไปค่ะไปดูรถ ใคร เราขับรถผ่านไปที่ไหนทักทายได้นะคะทางระหว่างทางไป นี่รถบรรทุกคันใหญ่เลย ไปเลย
โอ้ มีนมด้วยเอาไว้หน้าก่อนเลย
อันนี้รถบรรทุก พี่อู๊ดอันนี้กี่ล้อเนี่ย
หกล้อหกล้อพี่อันนี้
อันนี้หกล้อเหรอ
หกล้อเจ็ดเมตร
พี่อู๊ดนี่กี่ล้อหกล้อ
หกล้อเจ็ดเมตรแปดสิบ
หกล้อเจ็ดเมตรแปดสิบอันนี้เรากำลังขึ้น
ขึ้นนราธิวาสกับปัตตานี
นราธิวาส โอเคเราขึ้นนราธิวาสก่อนเพราะว่านราธิวาสเนี่ย
อยู่ไกล
อยู่ไกลพี่อู๊ดจะไปแวะส่งเป็นจังหวัดสุดท้าย
ใช่ใช่
จะไปที่ไหนก่อนนะคะไปปัตตานีก่อนอะฮะ
ลงปัตตานีก่อน แล้วก็มีสิบล้ออีกคันหนึ่ง
อีกสิบอีกสิบล้ออีกคันไปยะลา
นะครับ สิบล้ออีกคันหนึ่งไปยะลา
นะเดี๋ยวเราไปดูสิบล้อก่อน ขอบคุณเสี่ยบอลนะคะ <laughs> เสี่ยบอลบอกว่าเป็นกำลังใจให้เรา ก็ อันนี้ก็คือเป็นเงินจากที่ลูกเพจทุกคนนะคะร่วมกันบริจาคมาให้เรา เราก็เอามาจัดสรรเป็นนมและกล่องกำลังใจจริงๆเราส่งทั่วประเทศนะคะแต่ว่า ในความต้องการของสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ย
ไม่ หาคนให้ทั้งสี่คนนี้มัน
ที่เราเห็นคือมากสุดเราก็เลย
ขาดแถวมันขาด
แยกของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแล้วเดี๋ยวอีจันจะลงเอาไปส่งให้เองเลยแต่ของทั่วประเทศก็ยังได้แต่ว่า
พอสามจังหวัดนะครับนราธิวาสกับปัตตานีปัตตานีห้อยท้าย
ถึงเราไม่ไปแต่ว่าเคอรี่นะเคอรี่
นราธิวาสอยู่กลาง
เคอรี่ก็จะมาเป็นคนที่
กลาง
ส่งไปให้เราค่ะ
แต่มันจะไม่เหมือนกันคือคือนม
ของของมูลนิธิปวีนาลงตั้งแต่เดือนที่แล้วได้ค่ะของมูลนิธิปวีนาเนี่ย
นมนราธิวาสสองร้อยสี่ห้ากล่อง
เออจะเป็นทางน่าจะเป็นทางไปรษณีย์ส่งให้นะคะคิดว่าได้นะคะเพราะว่าเออเราทำข้อมูลเนี่ย
ปัตตานี ปัตตานีนมสองร้อยห้าสิบ
น่าจะมีชื่อลองเช็คชื่อดูค่ะว่าว่ามีชื่อหรือเปล่านะคะ
ยะลายะลาไปคันคันเหลืองคันเดียวเลย
อยู่ยะลารอก่อนนะคะรอก่อนค่ะ
เพราะว่าไม่ต้องวิ่งไกลยะลารถมันกินน้ำมันมากกว่ากัน เออนั่นแหละก็ไม่ต้องวิ่งไกล
นี่เลยค่ะนี่เราเพิ่งเริ่มต้นนะยังไม่เต็มรถ
ยะลามีนมร้อยสามสิบสามสิบสี่
ยังแถวลอกอยู่แถวแรกอยู่
กล่องมีสองร้อยห้าสิบกล่อง นราธิวาส นมสองร้อยสี่สิบห้า กล่องกำลังใจกล่องอาหารแห้งสี่ร้อยห้ากล่อง
เราปิดรับลงทะเบียนแล้วค่ะต้องต้องขอโทษทุกๆคนด้วยค่ะเพราะว่าพอดีเราปิดรับแล้วเอาเอาไว้ถ้าโอกาสหน้ามี หรือว่าถ้ายังมีโควิดยังซายังไม่หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราเราเราทำเมื่อไหร่เราเปิดรับลงทะเบียนเมื่อไหร่ติดตามในเพจอีจันของเรานะ นราธิวาสได้เมื่อไหร่คะเออน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบหกเราจะลงเราจะลงไปถึงวันที่ยี่สิบห้าค่ะวันที่ยี่สิบหกเนี่ยจะมีตัวแทนจากอำเภอต่างๆมารับของที่ที่ลูกเพจลงทะเบียนไว้ไปส่งให้นะคะรอนะคะ นี่ค่ะกำลังขนเลย
ขอบคุณลูกเพจทุกทุกท่านนะครับขอบคุณทุกทุกจิตศรัทธาที่มอบผ่านเพจอีจันเพื่อส่งต่อให้กับผู้ที่กำลังลำบากอยู่ในขณะนี้นะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับได้เขียนเรื่องราวส่งข้อความมาถึงเพจอีจันในการ ขอรับกล่องกำลังใจก็คือกล่องยังชีพนะครับเดี๋ยวลูกเพจจะถามว่ากล่องกำลังใจคืออะไรคือกล่องยังชีพนะครับในกล่องนี้นะครับก็สามารถรับประทานได้หลายมื้อหลายวันเลยนะครับมีข้าวสารอาหารแห้งมีทุกสิ่งเลยครับอยู่ข้างในนี้นะครับผมเพื่อที่จะมอบให้เป็นการช่วยเหลือบรรเทาในยามทุกข์ยากนะครับก่อนอื่นลุงอู๊ดเพจอีจันนะครับก็ขอขอบคุณลูกเพจและผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
คุณยาดาคุณยาดาเรามาส่งที่บ้านค่ะคุณยาดารออยู่ที่บ้านนะคุณยาดาไม่ต้องมารับเองนะคะทางอีจันประสานตัวแทนของอำเภอต่างๆให้มารับของที่จุดศูนย์กลางของแต่ละจังหวัดเสร็จแล้วก็จะไปส่งให้ถึงบ้านเลยคุณยาดารออยู่ที่บ้านนะ <laughs> เมื่อกี้คุณจันถามว่าคุณนุ่นขนหรือเปล่าคุณนุ่นไม่ขนคุณนุ่นไลฟ์อยู่ <laughs> คุณจันทักทายพี่อู๊ดด้วยค่ะ สวัสดีพี่จันค่ะ
สวัสดีพี่จันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่จันไปจังหวัดนราธิวาสค่ะพี่อู๊ดไปจังหวัดอะไรคะ
ของผมปัตตานีครับใครอยากใครจะเจอลุงอู๊ดนะครับเจอกันที่ปัตตานีนะครับลูกเพจ
พี่อู๊ดไปปัตตานีค่ะ ส่วนใครใครจะเจอพี่จันเจอที่นราธิวาสค่ะ ส่วนยะลาเป็นนิ่มไปค่ะ เราไปกันทั้งออฟฟิศเลยนะเราปิดเราปิดเราปิดออฟฟิศไปเลยนะทุกคนนะ
โอ้ ถูกมากไม่ได้นะก่อน อะไร ลองดูก่อนแล้ว
แบ่งกันไปสามจังหวัดเลยค่ะ
อ๋อ นราธิวาส
นี่นราธิวาส
สี่ร้อยห้ากล่อง ลบหนึ่งร้อยเหลือสามร้อยห้ากล่อง บวกนมสองร้อยสี่สิบห้า
ห้าร้อยห้าลบหนึ่งร้อย
เออ อ๋อนี่ลบแล้วใช่ไหม
ลบแล้วเหลือสี่ร้อยห้า
อ๋อสี่ร้อยห้ากล่อง สี่ร้อยห้ากล่อง บวกกับนมกล่องเล็กกว่านี้อีกสองร้อยสี่สิบห้า นราธิวาส
ของกทมถ้าเป็นขอกล่องกำลังใจน่าจะได้เร็วๆนี้ค่ะเพราะว่าเคอรี่เนี่ยมารับของไปทุกวันแต่ว่าถ้าเป็นนมเนี่ย
ถ้าไม่พอ
รอก่อนเคอรี่จะมารับของพรุ่งนี้นี่ พี่จันไปนราธิวาสค่ะรอนะคะ นั่นส่วนอันนั้นนั่นที่เราเห็นอยู่คือเคอรี่นะคะเสื้อส้มๆ เสื้อส้มๆจากนราธิวาสค่ะไอ้จากเคอรี่ค่ะ นี่เคอรี่มารับของ ทางนี้มาทุกวันนะเคอรี่นี่มาทุกวัน วันนี้เคอรี่มารับทั้งหมดสี่ร้อยกล่องค่ะ กล่องนมของกทมรอก่อนนะคะของกล่องนมของกทมเนี่ยเออจะมารับของวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่กำลังช่วยกันขนอย่างขมักเขม้นค่ะ ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าทีมงานโทรหาโทรไป confirm ที่อยู่ confirm นมแปลว่าได้นะคะรอเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งค่ะ นี่ ส่วนอันนี้คือ น้องๆทีมงานเพจอีจันกำลังกำลังแยกนะอันนี้นมของปัตตานี นมของปัตตานีกำลังแยกอยู่ค่ะ กำลังแยกแยกอำเภออยู่นะไปถึงจะได้ลงง่ายๆอันนี้เคอรี่นี่เคอรี่ เยอะมากเลย ถ้าต่างจังหวัดจังหวัดอื่นๆเป็นเคอรี่ค่ะปัตตานีปัตตานีของจะไปถึงวันที่ยี่สิบห้านัดรับของวันที่ยี่สิบหกกว่าแต่ตัวแทนแต่ละจังหวัดจะไปให้ก็ก็เออน่าจะ ไม่เกินยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละค่ะ นี่ของปัตตานีอันนี้กองนมของนราธิวาสนะคะ แยกตามอำเภอไว้
เมืองระแงะลือสอศรีสาครสุไหงตาดีตากใบตากใบสุไหงโกลก ศรีสาคร โคกเคียงลือสอโอ้ยมีครบทุกอำเภอเลยแหวงด้วย
ค่ะ แบงค์เบิกครบ
แหวงกับไอร้องด้วยจะแนะด้วย
สิบ สิบสามอำเภอไปครบค่ะไม่ต้องห่วงเมื่อกี้เมื่อกี้ถามว่าที่ไหนนะ
อืม
จังหวัดตรังมีชื่อวันที่เก้าเป็นนมไหมคะถ้าเป็นนมรอก่อนนะพรุ่งนี้เคอรี่จะมารับของของเราเรียบร้อยไหมบิวนราธิวาสอ่าเรียบร้อยแล้วนราธิวาสอันนี้รอขนขึ้นรถ ส่วนอันนี้ของยะลาค่ะ อันนี้กองกองนมของยะลานะคะ ส่วนโกลกรับของเมื่อไหร่ อ๋อ นี่ของยะลา ไอของนาราธิวาสอยู่นี่ค่ะ อันนี้ค่ะของนาราธิวาส อันนี้คือกล่องนมนาราธิวาสนะคะ นี่แยกอำเภอไว้แล้วเรียบร้อย ไปถึงจะได้แบ่งง่ายๆนะ อ่ะ นราธิวาส ส่วนอันนี้ เมืองยะลา เมืองยะลา ของนราธิวาส เอ่อ ทีมงานจะลงไปลงของที่อำเภอเมือง เสร็จแล้วก็จะมีตัวแทนจากอำเภออื่นต่างๆนะคะ มารับ พอมารับแล้วก็จะเอาไปส่งให้ที่บ้านค่ะ ส่วนอีจันเนี่ยจะมีเอ่อเคสที่จะไปเยี่ยมเนี่ยอยู่ที่อำเภอระแงะนะ กับอำเภอสุไหงโกลก นี่ อันนี้ อันนี้นมนาราธิวาสพี่จุ๋มสวัสดีค่ะ <laughs> ของยะลาสวยค่ะ ยะลาสวยค่ะ คนสวยเขามาทำนะคะ <laughs> การตลาดคนสวยคุณตองเขามาทำค่ะ <laughs> เขาเลยดูสวยงามค่ะ ส่วนนราธิวาสนี่เราแมนแมนทำบิวมาโชว์หน้าเร็ว นราธิวาสของเราเนี่ยค่ะ หน้าตาคนทำประมาณนี้ลายมือก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แค่แยกได้อ่านออกโอเคแล้วเนอะ นมของจังหวัดตรังเคอรี่มารับของวันพรุ่งนี้ อาจจะส่งวันมะรืนนะคะ อ่า อันนี้กล่องกล่องของเอ่อนราธิวาสนะคะ นี่กำลังขนยังขนไม่หมดเลย กล่องกำลังใจนราธิวาสเนี่ยจะไปกับเอ่อลุงอู๊ดเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบกล่องนะคะ นี่กำลังขนหนึ่งร้อยหกสิบกล่องที่จะไปกับลุงอู๊ด ส่วน ส่วนอีกร้อยกล่องจะเอ่อขึ้นเครื่องไปพร้อมกับเรา ก็ได้รับการสนับสนุนนะ จากสายการบินไทยสมายนะคะ ก็คือขนทั้งตัวเราทีมงาน แล้วก็ขนทั้งเอ่อกล่องไปให้เราอีกร้อยกล่องค่ะ อ่า แล้วก็ อันนี้นี่ของจังหวัดอะไรเนี่ย อ่านก่อน อันนี้ของปัตตานี อันนี้เป็นกล่องของปัตตานีค่ะ นี่ไอ้กล่องกล่องนี้ก็กล่องนี้ของยะลา กล่องนู้นก็ของปัตตานีนะ เยอะไปหมด ส่วนอันนี้ยังแพ็คอยู่ อันนี้ อันนี้ อันนี้แพ็คของ อันนี้ของทั่วประเทศค่ะ กำลังแพ็คเพิ่มอยู่ คุณเช้าวันใหม่ที่สดใสได้ของแล้วนะคะ ยินดีด้วยค่ะ มีรายชื่อได้กล่องกำลังใจวันที่เก้าจังหวัดตรัง เอ๊ะ ถ้ารายชื่อไปตั้งแต่วันที่เก้าเนี่ย เคอรี่น่าจะมารับของแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเช็คให้นะคะ พี่เบนเกือบหมดหรือยังพี่เบน ถ้าทีมงานโทรมา confirm ที่อยู่กับนมที่ขอ แสดงว่าได้แล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะได้แล้วค่ะ เออคุณสฮีราหรือเปล่าคะ อยู่จังหวัดไหนคะ ถ้าเป็นเออสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาลงเอาส่งลงไปให้นะคะ แต่ถ้าทีมงานโทรหาเนี่ย แปลว่าได้แล้วค่ะ อ่ะอูช่วยเขาแบกตูโออยากช่วยเขาแบก อ่ะแล้วใครถ่ายภาพละตู อ๋อเออให้ตามถ่ายโอเค อันนี้นี่เอออันนี้พี่เกดไปจังหวัดอะไรคะ อ๋อตกลงไปคะตอบตอบเรื่องไหนคะ เออ รายชื่อนมวันที่สิบจะได้รับของวันไหนคะ เคอรี่จะมารับของวันพรุ่งนี้ค่ะ รอของอีกประมาณสองสามวันนะคะ ของหนูมี ของหนูมีชื่อแต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้โทรมา อ๋อ ถ้ามีชื่อตั้งแต่รอบแรกแล้วเจ้าหน้าที่ไม่โทรแปลว่าอันนั้นน่าจะไปกับเคอรี่นะคะ โอ้คือคือปกติเนี่ยถ้าถ้าไม่รับโทรศัพท์เนี่ยแล้วก็เวลาเราส่งของเราจะส่งไม่ได้ค่ะถ้าถ้าเขาโทรหาแล้วไม่รับเขาก็เลยคือเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะติดต่อได้หรือไม่ได้นะคะก็เลยเจ้าหน้าที่เขาก็เลยน่าจะตัดชื่อออกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่แคปไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ให้เด็กไปตอบอีกทีนะคะ โอเค คุณออนอุออน โอนาอุมาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้เด็กทักไปนะคะ ของลำปางส่งเมื่อไหร่ ของลำปางเป็นเป็นนมหรือเป็นกล่องกำลังใจคะ คือนมกับกล่องกำลังใจเราส่งไม่พร้อมกันเนอะ นมเนี่ยเราจะส่งช้าสุดเพราะว่าเคอรี่จะมารับ วันวันพรุ่งนี้วันเดียวพร้อมกันหมดเลยค่ะที่ลงทะเบียนวันที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะ เอ่อถ้าเจ้าหน้าที่โทรมาคือใช่ค่ะก็คือไม่ คืออีจันจะเอาลงไปเองแล้วจะมีเจ้าหน้าที่จากแต่ละอำเภอไปรับอีกทีนะคะ ใจเย็นๆนะคุณออนอุมานะเดี๋ยวพี่ให้ให้น้องทักไปนะคะ เพราะว่าคืออย่างนี้เราเคยมีปัญหาว่าพอเราส่งของไปแล้วแล้วพอไม่รับโทรศัพท์หรือติดต่อไม่ได้เนี่ยทางบริษัทขนส่งก็จะตีของกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเรา confirm แล้วเราโทรไปแล้วไม่รับเนี่ยเราก็เลยไม่รู้จะทำไงเราก็เลยเราก็เลยต้องตัดสิทธิ์ไปก่อนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเบอร์มันถูกหรือเบอร์มันผิดหรือมันเกิดจากอะไรถึงไม่รับโทรศัพท์นะคะ นมกระบี่เคอรี่จะมารับพรุ่งนี้ค่ะเคอรี่มารับพรุ่งนี้อีกประมาณ สองสาม วันน่าจะได้ของนะคะ เอ่อกล่องกำลังใจมีรายชื่อวันที่โอเคเราไม่ได้โทรหาทุกคนที่ได้ของแต่ว่าเราโทรหา confirm ของสามจังหวัดชายแดนใต้ค่ะเพราะฉะนั้น ลูกเพจที่มีรายชื่อแล้วอยู่ จังหวัดอื่นไม่มีคนโทรไปไม่ต้องตื่นเต้นนะคะถ้ามีรายชื่อได้ทุกคนค่ะไม่ต้องห่วงนะถ้าถ้ามีรายชื่อถ้าเราประกาศแล้วอะค่ะก็จะไม่ก็ก็ก็จะได้ค่ะ นมกทมกี่วันได้คะอยู่กทมพี่ว่าเคอรี่น่าจะไม่เกินถ้ามารับพรุ่งนี้ก็คงไม่เกินวันสองวันน่าจะได้นะคะ ปัตตานีน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบหกค่ะ เพราะว่าเราจะลงไปถึงวันที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราให้ทางทีมงานลุงอู๊ดขนก่อนนะ เดี๋ยวตอนขนของใกล้เสร็จเดี๋ยวเรามา Live กันอีกทีนึงมาดูว่ามันจะเต็มรถหกล้อกับรถสิบล้อของลุงอู๊ดหรือเปล่านะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ